ใครมีความโสดและความสุขเรามีความสนุกเอามานำเสนอเพลงฮิตติดชาร์ตมาเจอมาเจอ
ธนบุรีวาไรตี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับนะคะคุณผู้ชมเข้าสู่รายการธนบุรีวาไรตี้
ธนบุรีวาไรตี้แน่นอนเลยสนุกสนานกันอย่างแน่นอน
วันนี้มาเจอสองสาวนะคะอยู่
พิเศษปะ
มากๆอ่ะปกติเราจะแบบว่าเป็นคู่มีคู่เป็นคุณผู้ชาย
เอาเลยมีคู่แล้ว
วันนี้มาเปลี่ยนบ้างไหมพี่
เอาเลย
แนะนำตัวก่อนดีกว่านะคะเอค่ะเอสนาจรัสสุริยพงศ์สาวหมวยอารมณ์ดีขี้เล่นเป็นกันเอง
ค่ะ ค่ะ
อยู่จัดอยู่ที่เพลง 98.75 FM เพลงเพราะไม่ใช่เล่นค่ะ
จ้ะ แน่นอนเลยทีเดียวนะคะค่ะพี่เจกิ๊กค่ะเซอร์นินิซ่าหน่อยๆเซอร์น้อยๆน่ารักได้อีกนะจาก 88.75 ลูกทุ่งกรุงธน
นี่ ต้องบอกว่าวันนี้ได้รับเกียรติมากๆเลยกับพี่เจกิ๊ก
นะ
มาเป็นแบบว่าพิธีกร
แบบว่า
รับเชิญของเรา
100 ปีจะมาสักทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
นั่นไงเดี๋ยวจะเชิญมาบ่อยๆแล้วกัน
เอาเลย หนึ่งแล้ว
แน่นอน
ค่ะ
สำหรับตอนนี้ต้องบอกว่าใครที่กำลังชมอยู่ก็บอกว่ามีหลากหลายช่องทางมากๆเลยสำหรับช่องทางแรกก่อน
ใช่แล้ว อ่ะ
กับออนไลน์นั่นเอง
ออนไลน์ของเรา
ใครที่ชื่นชอบกับการแชทกันแบบว่าเล่นคอมพิวเตอร์คลิกเข้ามาเลยนะคะกับ www.thonburi.tv
ค่ะ
แล้วก็อีกหนึ่งช่องทาง
แล้วก็สำหรับทาง SMS ของเราส่งได้ไหม
ส่งได้ตอนนี้เลย
อ่ะตอนนี้เลยใช่ปะโอ้โห
ใช่เอามาชมเราสองคนละกันว่าพิธีกรสวยจุงเบยน่ารักจุงเบยอะไรเงี้ยส่งกันเข้ามา
นะแน่นอนเลยนะคะทาง SMS ของเราก็สามารถพิมพ์เข้ามาได้ทักทายกันได้นะคะ
ค่ะ
4811125 นั่นเองค่ะนะคะแล้วก็สำหรับ
ค่ะ
ทางแอปพลิเคชันโอ้โหสมัยนี้
ค่ะต้องดาวน์โหลด
ยุคอิเล็กทรอนิกส์ยุคแบบว่าเขาแบบ
ใช่ต้องอินเทรนด์กันนิดนึงถ้าใครไม่โหลดบอกเลยว่าเอาอ่ะ
แน่นอน
อยากชิคติดเทรนด์นะคะดาวน์โหลดได้เลยกับแอปพลิเคชันดีๆของเรากับ
ค่ะ
ธนบุรี FM THONBURI FM ค่ะ
ใช่แล้ว
และนอกจากนี้
App Store และ Play Store ปะ
App Store และ Play Store เลยได้ทั้ง
อ่ะ
iOS แล้วก็ Android ด้วย แต่ว่าตอนนี้ทีวีออนไลน์เนี่ยสามารถรับชมได้ผ่าน
ค่ะ
Android
อื
แต่ iOS ขอเวลาอัปเดตอีกนิด
ม ติดนิดนึง
ใช่ ยังไงก็อย่าลืมละกันเข้ามาเนี่ยนอกจากจะรับชมทีวีออนไลน์แล้วยังมี3คลื่นหลักๆของเราด้วย
ค่ะ อืม แน่นอนเลย
มีคลื่นอะไรบ้างคะ
ตั้งแต่ 88.25 Music Relax นะคะชื่อบอกแล้วว่า Relax เพลงเพราะฟังสบายแน่นอน เลย
Style Easy Listening
แน่นอนนะคะแล้วก็สำหรับ
แล้วก็
88.75 ลูกทุ่งกรุงธนจุดรวมพลของคนลูกทุ่งนะคะแล้วก็
ไปเจอกับพี่เจกิ๊กได้เวลา
ใช่แล้วโอ้โห 3 ทุ่มถึงเที่ยงคืน
บอกกันไว้ตรงนี้เลยโปรโมทกันเล็กน้อยนะคะ
ใช่แล้วนะคะติดตามได้เพลงลูกทุ่งเนาะทุกแนวเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะอยากฟัง ลูกทุ่งก็คลิกเข้าไปแล้วก็มาถึงคลื่นที่ A อยู่บ้างนะคะเพลง
ค่ะ
98.75 FM เพลงเพราะไม่ใช่เล่นเจอกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์8โมงจนถึง 11โมง
ค่ะ
ในช่วง Play All Around เนี่ย มาแบบว่าเมาท์มอย
โอ้โหอ
เรื่องดาราก็สิบกันเลยทีเดียว
ราว แบบว่าทั่วทุกมุมโลก
ใช่ทั่วทุกมุมโลกเน้นไปทางขาเมาส์นิดนึง
นี่เขามีช่วงเราก็มีช่วงเราไม่หลับไม่นอน
ช่วง ไม่หลับไม่นอน
อ๋อ ไม่หลับไม่นอนชื่อช่วง
ชื่อช่วงเลย
ใช่แล้ว
ยังไงใครไม่หลับไม่นอนเนี่ยไปเจอกับพีเจกิ๊ก
ไม่อยากหลับไม่อยากนอนไปเลย
3 ทุ่มถึงเที่ยงคืนเจอได้เลยนะคะกับ
ใช่แล้วค่ะ
88.75 ลูกทุ่งกรุงธน
อ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเวันนี้ศิลปินของเรา
ค่ะ ได้รับเกียรติมากๆเลยศิลปิน
แน่นอน
หนุ่มหล่อของเราคนนี้เลย
หนุ่มหล่ออีกแล้ว
อยากเจอแล้ว
ตื่นเต้นจังเลย
มากๆจัดไปเลยดีกว่า
นะนานๆจะมาทีก็มีหนุ่มหล่อมาซะแล้วนะคะ
ขอเชิญเลยดีกว่านะคะกับพี่ดัมมี่ธาวินชายาสองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
นี่ค่ะเพิ่มความอบอุ่นนะคะ
ผมชอบรายการนี้มากเลยน่ารัก
ทำไมอะคะมีตุ๊กตาแถมใช่ไหมบอกแล้วว่าเจอตรงนี้เนี่ยค่ะสองสาวบอกว่า
นี่ไงมีตุ๊กตา
ค่ะ
รู้สึกสดชื่น
ครับ
แน่นอน
ก่อนอื่นให้พี่ดัมมี่ช่วยแนะนำตัวนิดนึงก่อนค่ะ
สวย
ครับชื่อ ดัมมี่ธาวินนะครับฉายาก็เยอะแยะไปหมดเลย
เยอะแยะไปหมดเลย
อืม
นอกจากจะเป็นฉายาสองก็ยังเป็นฉายาหมากระเป๋าด้วย
ฮะ
อ้าวทำไมล่ะคะ
ทำไมถึงเป็น
เป็นฉายาที่พี่จตุรงค์ มุกจก
ตั้งให้
ตั้งให้ในรายการเกมพันหน้าครับเขาบอกว่าเป็นคนตัวเล็กๆอ่ะ
อ๋อ
อื
เหมือนหมากระเป๋า
ม
แรงตรงนี้ แรงตรงนี้บอกเลยว่าแรงตรงนี้อ๋อแต่ต้องบอกว่าใครคนเห็นเอ๊ะ ทำไมหน้าคุ้น
เนาะ
อ่าคุณ
ๆอย่างที่บอกเลยชื่อก็บอกแล้วนะคะ
ค่ะ
ดัมมี่
ดัมมี่
ธาวิน
ไม่ใช่ปอกเด้ง
ป้าแจกเลยดีกว่าจัว
<laughs> ไม่ใช่ละ
ก็คือดัมมี่ธาวินชัยยาสอง
ครับ
ที่ตั้งชื่อใหม่นี้เพราะว่า
เขาตั้งให้
เขาตั้งให้
ไอ้ดัมมี่ธาวินเนี่ยเป็นชื่อเราอยู่แล้วแต่ชายาสองเนี่ยเขาตั้งให้
อ่า
ก็เวลาเราไปออกรายการทีวีที่ไหนที่เราเป็นก๊อปปี้ชายาเนี่ยมัก
อืม
ค่ะ
จะถูกเรียกว่าชายาสอง
แต่เหมือนนะอยู่ใกล้ๆยิ่งรู้สึกว่ายิ่งเหมือน
อืม เหมือนเหมือนไม่ธรรมดา
อ่าฮะอ้าย
ไม่ธรรมดาตอนหลังๆเนี่ย ฉายาที่เพิ่มขึ้นมานอกจากหมากระเป๋าแล้วก็ยังเป็นชายาเซินเจิ้น
อืม
สมัยเซินเจิ้นค่ะ
ได้มาจากไหนคะเนี่ย
ก็เหมือนเวลาเราไปซื้อโทรศัพท์มาถ้าเรามี บางคนเขาซื้อของก๊อปมาเนี่ย
อื
อ่ะ
ส่วนมากมันก็มาจากเซินเจิ้นไงครับ
ม
อ๋อ
อ๋อ
ชายาก็ก๊อปมาเหมือนกัน
อ๋อก็เหมือนเป็น
ก็เลยกลายเป็นชายาเซินเจิ้น
อ๋อ
ไข่เค็มชายาก็มี
อ่า
อืม
ไข่เค็มชายา
ไข่เค็มชายาก็มี
ค่ะ
ชื่อ
ก็ที่สุราษฎร์ธานีมีอำเภอชายาใช่ไหมครับมันจะมีดังเรื่องไข่เค็ม
อ่า อ่าฮะ
เขาก็เลยเรียกไข่เค็มชายา
ค่ะ
แต่ผมเคยแบบบอกบรรดาท่านผู้ชมที่เป็นรุ่นแม่ๆว่า
ค่ะ
ผมไข่เค็มชายานะครับเขาบอกว่าไม่เอาสิต้องหวานสิ
ว้า
นั่นไง
อยากจะบอกว่าตอนนี้ไข่หวานแล้วนะครับ
ไอ้ยะไอ้ยะ นั่นไง
ไข่หวานชยานะคะไข่หวานชยา
อะไรยังไงแต่ถ้ามาพูดถึงตอนนี้ได้ข่าวว่ามีซิงเกิล
ค่ะ
มีซิงเกิล
เมื่อกี้แอบได้ยินเสียงตอนแบบว่าร้องมานิดหนึ่งลูกคลอ
อืม เหรอลูกคอแบบเก้าชั้นเลยปะ
ใช่ไหม ตอนนี้
ไม่ถึง9อะตอนนี้ซิงเกิลใหม่ก็จะเป็นผลงานของอาจารย์ทวีทรัพย์จีบสุวรรณก็คือพี่หมูคันไถที่แต่งเพลงไก่ย่างถูกเผาเจ้าเราจะโดน
ค่ะ
อ๋อ
ไม้เสียบอะครับ
ไก่ย่างถูกเผาไก่
นั่นแหละ
เออ
ย่างถูกเผาโอ้โห
เอออ่ะไป
ชื่อเพลงไม่รอดแต่อร่อย
ไม่รอแต่อร่อย
ไม่รอดแต่อร่อย
อ่ะ
ไม่
ออกเนี่ยออกสำเนียงไหนคะหรือว่า
อร่อยจริงหรือเปล่า
จริงๆจริงๆมันเป็นลูกเล่นเฉยๆมันจะมีอยู่ในเนื้อ
เป็น
อืม
อ่ะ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 อ้าวอือหืออือหือไม่รอแต่อร่อย
นี
โอ
ประมาณ
่
้
นี้
นี่ก็คือแบบเป็นเพลงซิงเกิลล่าสุดเป็นซิงเกิลใหม่เลย
ซิงเกิลล่าสุดครับนี่มันเป็นเพลงเร็วและอีกเพลงหนึ่งก็จะเป็นเพลงช้าที่เอามาทำดนตรีใหม่ร้องในสไตล์ของเพลงลูกทุ่ง
อ๋อ
จ้ะ
อืม
ก็คือเพลงสุดท้ายที่ระนอง
อื
สุดท้ายที่ระนอง
ม
น้ำตกน้ำหล่นเปรอะรดหัวใจ น้ำตาแทบไหลวันสุดท้ายที่ระนอง
อันนี้เป็นเพลงแนวประมาณไหนคะแนวของเพลง
ประมาณนี้ ลูกทุ่งเลยลูกทุ่งเลย
ลูกทุ่ง
อ๋อลูกทุ่งเลยแล้วเนื้อหาของเพลงประมาณว่า
เนื้อหาก็เป็นเกี่ยวกับความรักผู้หญิงผู้ชายรักกัน
ค่ะ
แต่บางทีก็อยากได้เพลงผู้ชายผู้ชายรักกันบ้างนะ
นั่นไง
หรือไม่ก็ผู้หญิงผู้หญิงรักกันอะไรเงี้ย
ได้เลยถ้าอย่างนี้นะคะรู้อย่างนี้แล้วเดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันอีกดีกว่า
เอ้ย
ค่ะ
อุบไว้ก่อนเดี๋ยวในช่วงหน้านะคะเดี๋ยวให้พักเบรกแป๊บนึงช่วงหน้าเนี่ยกลับมาเจาะลึกกันต่อนะคะว่าเนื้อหาของเพลงเนี่ยจะมีผู้ชายผู้ชายหรือเปล่า
เอาไม่มี
หรือผู้หญิงผู้หญิงหรือเปล่า
ไม่มีบอกให้เลยไม่มีพูดเล่น
เดี๋ยวมาดูกันนะคะในช่วงหน้าค่ะกับธนบุรีวาไรตี้
ครับ
แน่นอนค่ะ
เย่
บริษัทคนธนบุรีจำกัดผู้นำในมิติใหม่ของการท่องเที่ยวคุณภาพเสนอ 5 โปรแกรมการท่องเที่ยวแบบไปกลับในวันเดียวเที่ยวเชิงพุทธะ รับเทศกาลปีใหม่ไหว้พระ9วัดนมัสการ9มงคลทั่วฝั่งธนในวันเดียวเที่ยวพุทธารามงดงามพระปฏิมาบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสริมสิริมงคลชีวิตตลอดปี ไหว้มังกรก่อบุญเทียมฟ้าแก้ชงตรงตำราสักการะเทพมังกรย้อนตำนานสามถิ่นดังไปกลับในหนึ่งวันหัวเยาวราชท้องฉะเชิงเทราหางจันทบุรี โอมศรีคเนสายะนมหะสักการะพระพิฆเนศเทศกาลปีใหม่ไทยช่วงสงกรานต์การงานสำเร็จการเงินรุ่งเรืองชีวิตรุ่งโรจน์ ไหว้พระลอยน้ำห้าพี่น้องย้อนตำนานกรุงศรีพึ่งบุญบารมีพุทธพัญจภาคีวารีปาฏิหาริย์อิ่มบุญเบิกบานรับเทศกาลวิสาขะ ไหว้พระแม่กวนอิมศักดิ์สิทธิ์ลืออิทธิฤทธิ์สามปางเดินทางสามถิ่นกินเจถือศีลละบาปรับบุญ ห้ามงคลห้าเทศกาลเที่ยวไม่เหมือนใครอบอุ่นปลอดภัยมั่นใจทุกที่กับบริษัทคนธนบุรีจำกัดโทร 028013211 ถึง 14
พลิกหน้าประวัติศาสตร์ของวงการวิทยุที่มีนักจัดรายการมากที่สุด
สวัสดีครับพีเจทัศน์ครับพีเจตุ้มตาม
พีเจน้อง
พีเจโรด
พีเจมูนิ่มค่ะ พีเจกิ๊กค่ะ
พีเจกรินครับ
พี่เจนุ่มนิ่มพี่เจมปานพี่เจโบ
พีเจนิกพีเจบุ๊คครับพีเจบอสครับ
พี่เจปุยฝ้าย
พีเจอัน
พี่เจการ
พีเจน็อตพีเจแชมป์
พีเจน็อต
พีเจซูโฮครับพีเจแบรี่พีเจแมนครับพีเจบารี่
พี่เจเอค่ะพี่เจเมโย
พีเจอยู่นะครับ
พีเจหนูดีค่ะ
ผมพีเจซัน
88.25 Music Relax เพลงเพราะฟังสบาย 88.75 ลูกทุ่งกรุงธน จุดรวมพลของคนลูกทุ่ง และเพลง 98.75 FM เพลงเพราะไม่ใช่เล่น 3 คลื่น 3 สไตล์ ฟังได้ทุกคน สถานีวิทยุโทรทัศน์ธนบุรี ของบริษัทคนธนบุรีจำกัด
ไม่มีอะไรทำให้คุณดูดีเท่ากับการมีรูปร่างที่สมส่วน และคุณกำลังประสบปัญหาอ้วนเกินไป หรือผอมแห้งไร้เรี่ยวแรงใช่หรือไม่ ถ้าใช่ มันจะทำให้คุณหมดสนุกกับการใช้ชีวิต ปัญหาเหล่านี้จัดการได้ง่ายแค่เพียงนิ้วสัมผัส
เคล็ดลับง่ายๆเพียงแค่คุณมีแอป
งั้นเรามาพิสูจน์กับผลลัพธ์ที่เหลือเชื่อกันเลยดีกว่าครับ
แอปที่ 1 คลื่น 88.75 ลูกทุ่งกรุงธนช่วยสร้างความสุขกับเพลงสไตล์ลูกทุ่งและเพื่อชีวิต
รอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยิน
แอปที่ 2 98.75 Play FM จะทำให้คุณไม่พลาดกับเพลงไทยและเพลงสากล
กระวนกระวายมันรบกวนเวลาจะนอนคิดถึงเธอทุก
และแอปสุดท้ายจะช่วยให้คุณผ่อนคลายคล้ายอยู่ในสปาหรูมีระดับที่คลื่น 88.25 Music Relax
รู้สึกอุ่นใจว่ามีอะไรอะไรที่แสนพิเศษ
จะไปที่ไหนก็บอกสิ เที่ยวสบายทั้งปี บริษัทคนธนบุรีจำกัดเราจัดให้ อบอุ่นมั่นใจ เหนือกลางอีสานใต้ เที่ยวสบายเที่ยวสบาย จะไปที่ไหนก็บอกมา
ทริปไหน ๆ ก็อบอุ่นมั่นใจไปได้ทั้งปีกับบริษัทคนธนบุรีจำกัด 028013211 ถึง 14 โทรหาเราสิคะ
โฉมใหม่ของเว็บไซต์คนธนบุรี www.musicrelax.fm www.lukthungkrungthon.com www.play9875.fm www.thonburi.tv รับชมรับฟังพร้อมกันได้ในโลกออนไลน์
กลับเข้าสู่เบรกที่2นะคะกับธนบุรี
ค่ะ วาไรตี้
วาไรตี้ ยังอยู่กับสาวสวย2คนนะ
ค่ะ
อยู่กับเอแล้วก็
กิ๊กค่ะแล้วก็ใช่แล้วหนึ่งหนุ่มศิลปินของเรา
แล้วก็รวมไปถึงนะคะ หนึ่ง หนุ่มหล่อของเรานะคะกับพี่ดัมมี่นั่นเอง
ค่ะ
ครับ
เมื่อสักครู่เกริ่นไปถึงเพลงแล้ว
อืม
อยากจะรู้ไปให้ลึกถึงเนื้อเพลงทั้งสองเพลงเลยที่เกิดมา
ว่า ครับ จริงๆเนื้อเพลงก็ฟังง่ายๆสบายๆก็คืออย่างเพลงไม่หล่อแต่อร่อยเนี่ยมันจะเป็นเพลงที่
ค่ะ
เป็นเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งที่พยายามบอกตัวเองว่าไม่หล่อ
อ่า
แต่ว่าอร่อย
อื
เออเดี๋ยวนี้ผู้ชายไม่ต้องหล่อแล้ว
ม
แต่ในเนื้อเพลงอ่ะ เท่าที่ดูเนื้อตั้งแต่แรกเนี่ยเหมือนกับชมตัวเองว่าหล่อตลอดเวลานะ
<laughs> นั่นไง
เหมือนจะบอกว่าตัวเองจมูกโด่ง
อ๋
อ่า
เหมือนจะบอกตัวเองว่าอะไรอะผิวดี
อ ค่ะ
หน้าเหมือนซุปเปอร์สตาร์อะไรเงี้ยแต่สุดท้ายมาบอกว่าตัวเองไม่หล่อ
อ่าแต่จบด้วย
แต่อร่อย สรุปแล้วมันชื่อเพลงหล่อแต่อร่อยหรือไม่หล่อแต่อร่อยก็ไม่รู้อะคนร้องยังงงๆอยู่เลยทุกวันเนี้ย
<laughs> ไม่หล่อแต่อร่อย นั่นไงแปลว่าเนื้อเพลงนี่คือแบบว่าก็มีแอบชมตัวเองด้วย
แอบชมตัวเองน่ารักน่ารัก
น่ารักน่ารักเป็นเพลงแบบสนุกๆใช่ไหมคะเป็นเพลงแบบสนุกๆหน่อยตอนนี้มีเพลงเป็นซิงเกิลออกมาปล่อยออกมาแล้ว
น่ารักอ่ะ ใช่ใช่ ใช่ เป็นซิงเกิลออกมาแต่ยัง
อืม
ใช่ไหมคะ
ไม่มี MV
อ๋อแต่ซิงเกิลปล่อยออกมาแล้วเรียบร้อย
ซิงเกิลอ๋อซิงเกิลจะบอกว่าที่เนี่ยเป็นการมาโปรโมทที่แรกเลยนะเนี่ย
โอ้ที่แรกด้วย
เออจริงมาก
จริงๆนะที่แรกจริง
เป็นเกียรติอย่างสูง
ใช่เลย
ๆขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณด้วย
ขอบคุณด้วยเช่นกันค่ะมาที่
ธนบุรีวาไรตี้ครับ
ค่ะ
นี่เลยแล้วก็ ที่พูดถึงเนี่ยมีสองซิงเกิลเหรอคะหรือว่า
สองซิงเกิลสองเพลง
สองซิงเกิล
อืม
แล้วซิงเกิลที่สองเนื้อเพลงเป็น
เนื้อเพลงก็เป็นผู้หญิงไปส่งผู้ชายกลับบ้านเคยใช้ชีวิตอยู่ในจังหวัดหนึ่งก็คือจังหวัดระนองแล้วก็รักกันอยู่ที่นั่นแล้วก็ไปส่
อืม
งกันจากกันพลัดพรากจากกันคิดถึงกันอะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นความเศร้าของ ทั้งสองคน
อันนี้เป็นเพลงช้าเป็นเพลง
เพลงช้าสุดท้ายที่ระนองเพลงช้า
ซึ้งซึ้ง
ใช่แต่เพลงนี้ร้องยากมาก
อ๋อ
อืมเป็นค่ะ
จริง จริงๆก็ยากทั้งสองเพลงเพราะว่าอย่างที่รู้กันอยู่ว่าพี่หมู คันไถมีผลงาน ที่สร้างให้ศิลปินเขาเรียกว่าอะไรสร้างผลงานโด่งดังให้กับศิลปินมาแล้ว
ศิลปินหลายๆท่าน
ค่ะ
แล้วเราร้องเราก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะได้เพลงของครูเพลง ที่ดังอ่ะ
ที่ดังชั้นยอดเลยทีเดียวอ่า
ซึ่งมันก็ยากอ่ะในการที่จะร้องและอย่างสุดท้ายที่ระนองเนี่ย มีเพลงที่ เคยร้องนักร้องเคยร้องมาแล้วเป็นที่รู้จักกันแล้วด้วย
ค่ะ อ๋อ อ่ะเพลงที่สองใช่ไหมคะ
ยิ่งหนักใจอีกเพลงนี้
แล้วนำมาร้องใหม่
แล้วนำมาร้องใหม่แต่เขาจะร้องเป็นในสไตล์
อ๋อ
เท่าที่ผมฟังนะผมมีความรู้สึกว่ามันจะออกอีกสไตล์หนึ่งมันมีกลิ่นเพื่อชีวิตออกมาหน่อย
อ
อ๋อ
หรือเป็นเพื่อชีวิตก็ไม่รู้แต่ว่าทำเป็นลูกทุ่งเลย
ืม ค่ะ
อันนี้คือกลับมาทำเป็นลูกทุ่ง
กลับมาทำเป็นลูกทุ่งแล้วก็มันมีจังหวะจะโคนหรือว่าเสียงที่ร้องยากเพลงนี้ถือว่าร้องยากมาก
อืมค่ะแล้วสองซิงเกิลนี้ต้องบอกว่าปล่อยออกมาเป็นที่เรียบร้อยทั้งสองซิงเกิลเลยไหมคะหรือว่า
ก็จริงๆตั้งใจจะปล่อยสองซิงเกิลเลยพร้อมกันเพราะมันมีช้ากับเร็วไงฮะ
อื ม
อื
อืมแต่ตอนนี้ก็คือมีให้ชมรับชมผ่าน
ม
YouTube บ้างแล้วหรือว่ายังไงคะ
YouTube ก็มีเป็นเสียงออกมา
เป็นเสียง
เราปล่อยเสียงมาเรียบร้อย
มีเป็นเสียงออกมา
อืม
มี
เดี๋ยวต้องเราต้องไปฟังกันแล้วล่ะกี
ใช่แล้ว
ครับมี
อันนี้ก็คือสองเพลงเนี่ยที่ปล่อยออกมาบ้างแล้วแอบให้ฟังดีกว่าใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้คือทำเพลงแล้วถูก
ค่ะ
เรียบร้อยครับ
ไหมคะแต่ว่าขาด MV เนาะ
ขาด MV
ขาดนางองค์นางเอกก็รีบใช้เอา
หาในทุนอยู่อะครับ <laughs> หาในทุนทำ MV
เอาพูดถึงโปรดิวเซอร์บ้างดีกว่านี่คือพี่หมูทั้งสองเพลงเลย
ครับพี่หมูล้วนๆเลยครับ
ทั้งสองเพลงเลยใช่ไหมคะ
ทั้งสองเพลงเลยทั้งดนตรีทั้ง ควบคุมดูแลทุกอย่างทั้งเนื้อเพลงทั้งสองเพลงเลย
อื
อืม
ครับ
ม
ต้องถามว่าเกรงไหมออกมาแบบว่าปล่อยซิงเกิลออกมากลัวกระแสตอบรับไหมคะ
กลัวมาก
แต่จริงๆเหมือนพี่รับ
กลัวมาก
จะเรียกหลายชื่อมากเลย
เรียกมาเลยครับ
พี่ดัมมี่พี่ดัมมี่
จะตั้งฉายาใหม่ก็ได้ครับเผื่อได้อีกสัก
พี่ดัมมี่
สลับ
ฉายา
พี่ชายาสอง
กัน เอาชายาไว้ข้างหน้าเอาดัมมี่ไว้ข้างหลัง
อ่า
ใช่พี่ฉายาดัมมี่แล้วกันนะ
ให้เรียกพี่ดัมมี่ดีกว่า พี่ดัมมี่โอ้ยงงไปหมดเลยเนี่ยจะถามอะไรถามว่าพี่ดัมมี่คือปกติเนี่ยคนก็จะรู้จักอยู่แล้วในนามของชายาสอง
ครับ
เอว่าไม่ยากเนอะกับเพลงที่ออกมาคนน่าจะชื่นชอบ
มันอยู่ที่ว่าเพลงเราติดหรือเปล่าแค่นั้นเองคือบางทีมันเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้หรอกเหมือนนักร้องบางทีตั้งใจโปรโมทเพลงหนึ่ง
ค่ะ
อืม
แต่เพลงหนึ่งกลับดังอย่างเงี้ย
อื
เออใช่ไหมออกแบบเพลงนี้ดังแน่แต่
ม ใช่
ถามว่าคนทำเพลงเองเนี่ยเขาจะรู้100%ไหมว่าเพลงจะดังผมว่า
กลายเป็นดัง ก็ไม่เนาะอยู่ที่คนฟัง
ยากนะ อยู่ที่อะไรอะไรอะไรต่อมีอะไรอะไรต่อมีอะไรผมก็ไม่รู้ว่าอะไรเหมือนกัน
หลายๆอย่าง ก็คืออยู่ที่หลายๆอย่างรวมๆกัน
ค่ะ
สุดท้ายแล้วมาสรุปก็คือนอกจากผลงานครูเพลงที่ดีเพลงที่ดีการร้องที่ดีดนตรีที่ดีแล้วก็ดวง
นั่นเอง อ๋อทุกอย่าง
อืม
สำคัญ
มีนะคะหนูว่ามันขึ้นอยู่กับดวงด้วย
สำคัญจังหวะด้วย
ใช่
ใช่บางคนเข้ามาโดยไม่ได้ตั้งใจอยากจะเป็นนักร้องก็ร้องก็ดังก็มีแต่อย่างผมเนี่ยดิ้นรนมาจน10
อ่า
กว่าปีแล้วเนี่ยเพิ่งได้มีเพลงแค่เนี้ยซึ่งไม่รู้จะดังเมื่อไหร่ก็ต้องอาศัยธนบุรีวาไรตี้นี่แหละครับช่วย
อ๋
ในยินดี
เชียร์
อค่ะ
มากๆเลยกับที่นี่เนี่ยเดี๋ยวเราช่วยแบบโปรโมทช่วยทำกันแน่นอนแล้วก็พูดถึงเพลงไปแล้วมา
ค่ะ อืม
ครับ
พูดถึงสิ่งที่แบบว่าเราเห็นผ่านหน้าจอทีวีบ่อยๆดีกว่า
ค่ะ
ใช่ไหมกิ๊กเคยเห็นพี่เขาผ่านหน้า
อ๋อ
เคยเห็น
จอทีวี
แม่ยกกับข้าวเดินผ่านอะไรเงี้ย
สิ
กลับบ้านดีกว่า ไม่อ่านก็พูดถึงว่าไหนๆก็แบบว่าเออมีฉายาเป็นฉายาสอง
อ่ะ
ครับ
กิ๊กเคยเห็นในทีวีอยู่แล้วเนาะ
คุ้นๆนะ
คุ้นๆเนาะ
เนาะอยากรู้ไหมว่า จากพัชภูมาแบบว่าเป็นฉายาได้ยังไงเป็น
โอ้เรื่องมันยาวมากเลยเรานั่งพื้นเล่ากันแต่เมื่อยเรา
ปาเล่าเลยดีกว่า
เอาขันโตกวางด้วยแล้วกินข้าวไปด้วย
นั่งกัน
เออ อันนี้คือแบบว่าเริ่มต้นมาได้ยังไงคะเกริ่นมาก่อนแล้วกันเอาเกริ่นให้อยากรู้นิดนึง
เอาเกริ่น สมัยทำงานแล้วกันเนาะ สมัยทำงาน เคยทำงานอยู่ที่รายการบ้านเลขที่5
อ๋อ
อ๋อ
เป็นครีเอทีฟอ๋อ
เป็นรายการเก่าที่ดังด้วยนะหนูว่า
ครับแล้วก็เอามันมีก่อนหน้านั้นก่อนบ้านเลขที่5มันมีรายการหนึ่งเพราะชายาเนี่ยจะเจอหลายช่วงมากตอนนั้นยังไม่ได้ร้องเพลงแล้วก็ทำรายการทีวีแล้วกันเนาะไม่ต้องบอกว่ารายการอะไรบ้าง
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
ทำรายการทีวีอยู่ก็มีโอกาสได้เชิญเขามาเป็นแขกรับเชิญ
อ่า
แล้วก็ทีมงานก็รู้อยู่ว่าเราชอบร้องเพลง
อื
อืม
เขาก็เอา backing track หรือดนตรีของนักร้องก็คือของชัยยามิชัยนี่แหละมาเปิดให้เราร้องแล้วสุดท้ายเราก็ร้อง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 จนเรารู้ว่าเออร้องเสียงเราก็ร้องร้องของชัยยาได้หลังจากนั้นก็พยายามฝึกฝนเพลงของชัยยามาตลอด
ม ค่ะ ค่ะ อ๋อ อ่า
มันเป็นจุดแต่ก็ยังร้องได้ไม่ดีในช่วงแรกๆมันจะมีวิวัฒนาการพัฒนาการอีกเยอะ
ค่ะ อื
เดินทางยาวไกลในเรื่องของความเป็นชัยยาสอง
ม อันนี้เป็นแค่จุดเริ่มต้นให้อยากรู้เกริ่นให้แบบว่าอยากรู้ต่อ
ใช่แล้วนะ ยังมีอีกเยอะแยะอีกยาวไกล่
ว่า ใช
นะคะใน
แต่ว่าช่วงนี้ของเราเดี๋ยวให้ไปเบรกก่อนดีกว่าปล่อยให้อยากรู้อย่างนี้ตลอดอะรายการเราอะ
อ่ะ แน่นอน ขนาดเรายังลุ้นเองเลยอ่ะ
เมื่อไหร่ว่าเราเข้ามาได้ยังไงแล้วมาแบบว่าอยู่ๆมามีซิงเกิลได้ไง
นั่นน่ะสิ ใช่เป็นคนที่อยากรู้อยากเห็น
ตลอดแหละ
อยากรู้อยากเห็น
งั้นเดี๋ยวมาติดตามดีกว่าในช่วงหน้านะคะกับธนบุรีวาไรตี้
ค่ะ แน่นอนค่ะ
เบรกหน้าเจอกันค่ะ
ค่ะ
ชีวิตนี้น้อยนัก แต่ชีวิตนี้สำคัญนัก เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อ เป็นทางแยก จะไปสูงไปต่ำ จะไปดีไปร้าย เลือกได้ในชีวิตนี้เท่านั้น เลือกให้ดีเถิด พระนิพนธ์สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เกล้ากระหม่อม คณะผู้บริหารและพนักงาน บริษัทคนธนบุรีจำกัด ขอน้อมเกล้าถวายความอาลัย ต่อการสิ้นพระชนม์ของสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ขอกราบฝ่าพระบาทด้วยความอาลัย
ไม่มีอะไรทำให้คุณดูดีเท่ากับการมีรูปร่างที่สมส่วน และคุณกำลังประสบปัญหาอ้วนเกินไป หรือผอมแห้งไร้เรี่ยวแรง ใช่หรือไม่ ถ้าใช่ มันจะทำให้คุณหมดสนุกกับการใช้ชีวิต ปัญหาเหล่านี้จัดการได้ง่ายแค่เพียงนิ้วสัมผัส
เคล็ดลับง่ายๆเพียงแค่คุณมีแอป
งั้นเรามาพิสูจน์กับผลลัพธ์ที่เหลือเชื่อกันเลยดีกว่าครับ
แอปที่ 1 คลื่น 88.75 ลูกทุ่งกรุงธนช่วยสร้างความสุขกับเพลงสไตล์ลูกทุ่งและเพื่อชีวิต
รอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยิน
แอปที่ 2 98.75 Play FM จะทำให้คุณไม่พลาดกับเพลงไทยและเพลงสากล
กระวนกระวายมันรบกวนเวลาจะนอนคิดถึงเธอทุก
และแอปสุดท้ายจะช่วยให้คุณผ่อนคลายคล้ายอยู่ในสปาหรูมีระดับที่คลื่น 88.25 Music Relax
รู้สึกอุ่นใจว่ามีอะไรอะไรที่แสนพิเศษ
อะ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 อ้าวอื้อหืออื้อหือไม่หล่อแต่อร่อย อะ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 อ้าวอื้อหืออื้อหือไม่หล่อแต่อร่อย
ฉันเหมือนลูกฝรั่ง เปล่งปลั่งอร่อยเข้มเข้ม มีกรอบมีมันมีหวานมีเค็มนะมีเปรี้ยวนิดหน่อย รสชาติ same same ถ้าได้มาเล็ม อื้อหืออื้อหืออาหาอาหาอร่อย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 ไม่ล่อแต่อร่อย ฉันเหมือนลูกชมพู่ มองดูแลครุขระเล็กน้อย มีทั้งกรอบทั้งกรุบ ทั้งแน่นทั้งนุบโลละไม่ถึงร้อย อยากจะให้มาชิมมาสิมาลิมอ๋อฮออ๋อหอยโอ้โหโอ้โหอร่อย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 ไม่ล่อแต่อร่อย อ่ะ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 อ้าวอื้อหืออื้อหือไม่ล่อแต่อร่อย อ่ะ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 อ้าวอื้อหืออื้อหือไม่ล่อแต่อร่อย ผิวฉันขาวมีทรงจมูกโด่งโด่งและเหมือนธงเยอรมัน หน้าแขนขาปากฟัน ยิ้มหวานหวานเดวิดเบคแฮม เธอยังว่าไม่ล่อ ยังรอให้เธอมาแอม อยากให้เธอมาแจมคืนวันจันทร์แจ่มมาเจอมาเจอ ฉันเหมือนลูกฝรั่ง เปล่งปลั่งอร่อยเข้มเข้ม มีกรอบมีมันมีหวานมีเค็มนะมีเปรี้ยวนิดหน่อย รสชาติ same same ถ้าได้มาเล็มอื้อหืออื้อหืออาหาอาหาอร่อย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 ไม่ล่อแต่อร่อย ฉันเหมือนลูกชมพู่ มองดูแลครุขระเล็กน้อย มีทั้งกรอบทั้งกรุบ ทั้งแน่นทั้งนุบโลละไม่ถึงร้อย อยากจะให้มาชิมมาสิมาลิมอ๋อฮออ๋อหอยโอ้โหโอ้โหอร่อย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 ไม่ล่อแต่อร่อย อ่ะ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 อ้าวอื้อหืออื้อหือไม่รอแต่อร่อยไม่รอแต่อร่อยไม่รอแต่อร่อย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 